ค่ะวันนี้นะคะอยู่กับแนทที่งานทดสอบยางโตโยไทยนะคะ ในรุ่นระหว่าง เอ ที สาม ตัวนี้ค่ะที่เปิดตัวใหม่นะคะ เป็นยาง เอ ที แล้วก็ตัวยาง RT ที่มีการเปิดตัวมาแล้วประมาณปีกว่าๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบสมรรถนะยางกันนะคะว่า สองตัวนี้จะมีประสิทธิภาพที่แตกต่างกันยังไง และตัวไหนทำอะไรได้ดีกว่านะคะ ไปค่ะ และนี่นะคะก็คือรถที่จะใช้ทดสอบกันทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมด ห้า คันนะคะ มีทั้งยางโตโย เอ ที สาม แล้วก็ตัวโตโย Open Country RT ค่ะ ไปกันแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นการทดสอบตัว
ตัวยางครับ
ยาง RT
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ น้องเทสได้ใช้ความเร็วอยู่ประมาณห้าสิบกิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะครับ
สภาพถนนอันนี้นะคะก็จะเป็น เป็นลักษณะที่มีหินกรวดเยอะ เราต้องใช้บล็อกดอกยางที่ทางโตโย RT ออกแบบมาให้นะคะ อย่างที่มันสามารถตะกุยหินตะกุยดินตัวนี้มันจะมีความสามารถที่ตะกุยได้มากกว่ายางโตโยตัวเอ่อได้มากกว่ายาง เอ ที นะคะ
นี้จะเน้นความจะไม่ค่อยมีอุปสรรคแล้วก็จะจะท่อนหินจะไม่ค่อยเกาะติดยางครับ
เสียงไม่ดัง
ครับ จะไม่ติดยางซ้ายมาครับซ้ายซ้ายแล้วขึ้นตรงปูนตรง
ขึ้นนี่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ขึ้นนี่เลยจริงๆเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็เอียงสี่ห้าองศาครับ smooth ไปปกติครับ
พี่
แล้ว
ชีวิตไม่เคยขับเลยค่ะ
<laughs> เป็นประสบการณ์ชีวิตครับ
โอ้ เอาเลยนะคะ
ได้ครับ เราขับไปปกติครับ จะไม่มีอะไร
อืม
เพราะว่ายางตัวนี้มันจะมันจะคือให้ให้หน้าสัมผัส แล้วก็มันจะไม่มีความลื่นอะไรพวกนี้ครับ
เฮ้ย
ครับ
Amazing สำหรับหนูมาก
ใช้ใช้ อ่าแล้วค่อยๆชะลอ
ชะลอ
ครับชะลอลงไป
ถ้าได้เห็นจากทางนะคะ แล้วก็มัน จากประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่ได้ขับตัวเนี้ย มันก็ว้าวมาก ตรงนี้เขาเรียกว่าทางลักษณะอะไรนะคะพี่
ตัวนี้แหละครับ
ใช่
จะทางเป็นเนินชัน
อ่า ทางที่เป็นเนินชัน
เนินชันเป็นทางลูกรังเนินชันครับผม
ตรงนี้นะคะ เป็นทางเนินชันทางลูกรังนะคะ โห อุ้ยทำไมขนาดนี้เลย ว้าว
ต่อไปทางลงก็จะเป็นคอนกรีตครับ
ตอนนี้จะเป็นทางลงคอนกรีตนะคะ แล้วเราก็จะไปเจอกับแหล่งน้ำด้วย ตอนนี้กำลังค่อยๆลงไป
ต่อไปจะเป็นสถานะขึ้นกรวด
นะคะ
ทางที่เป็นกรวด
ถัดไปนะคะจะเป็นทางหินกรวดค่ะ โตโยเอาอยู่ โตโย อาร์ ที นี่ถ้าเกิดมาถึงตรงนี้นะคะแนทขับเป็นรอบที่สามแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคุณผู้หญิงท่านใดนะคะ ที่อยากออกรถกระบะ แล้วแต่งโหดๆลายลุยลุยสายลุยนะคะ เชิญเลยค่ะ แค่เนี่ยเราเป็นผู้หญิงแบบตัวเล็กๆแค่นี้ขับได้เท่มาก อยากจะไปเที่ยวไม่ต้องแบบมีขีดจำกัด ว่าจะต้องรอใครขับให้อยากลุยลุยเองได้เลยค่ะ เย้ วันนี้เป็นวันที่สองนะคะที่เราอยู่กับงานที่ test ยางยางโตโย เอ ที สาม กับตัวโตโย อาร์ ที นะคะ วันนี้เราจะไปทดสอบยางโตโย เอ ที สาม ค่ะ แต่ว่านี่คือบรรยากาศภายในงานนะคะ ตัวนี้จะมีรถให้เรามาทดสอบนะคะ ทั้งหมด ห้า คันด้วยกันค่ะ จะมีรถนะคะจะเป็นนิสสันนาวาร่าค่ะ Toyota Fortuner Ford Next Gen นะคะ แล้วก็ตัว Mitsu Titan ตัวสูงค่ะ แล้วก็ Isuzu ตัวสูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารถแต่ละคันแต่ละรุ่นนะคะ ใส่ล้อแม็กและยางอะไรกันบ้าง ยังไงนะคะ ดูช่องนั้นแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และจะพยายามพัฒนาแล้วก็รังสรรค์ผลงานขึ้นมาใหม่ๆ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวแรกนะคะ ตัวนิสสันนาวาร่าค่ะ ตัวนี้ใส่ยางนะคะ เป็น Toyo เอ ที สาม นะคะ ใส่ในไซส์ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้นะคะ ดูแก้มยางของเขาค่ะ จะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ แล้วก็มันมีความหล่อคือแก้มยางเขาอะดูมีความบึกบึน มีความหล่อ ตัวนี้เดี๋ยวเราให้ดู tread wear กันนะคะว่าเท่าไหร่ tread wear ตัวนี้อยู่ที่ ห้าร้อย ค่ะ Traction A Temperature A นะคะ ตัวนี้ทำสมรรถนะได้ดีทั้งทาง เปียกและทางแห้งนะคะ การควบคุมพวงมาลัย handling คือทำได้ดีนะคะ และตัวถัดมาค่ะ ตัวถัดมาจะเป็นตัว Toyota Fortuner ค่ะ ตัวนี้นะคะติดตั้งยาง Toyo เอ ที สาม เช่นเดียวกันค่ะ ตัวลายนะคะ ตัวลายยางคือ เอ ที สาม แล้วก็ขนาดยางก็คือ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด จะสังเกตได้ว่าในงานที่เราเอามาโชว์ในวันนี้นะคะ จะเป็นล้อเดิมทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ยางก็คือไซส์ standard ติดรถก็คือ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะ แล้วก็ตัวถัดมาเป็นพระเอกในงานของเรานะคะ ตัว Ford Next Gen ค่ะ Ford Next Gen ตัวนี้นะคะ ติดตั้งล้อในไซส์ขอบ สิบแปด นะคะ และยางนะคะจะเป็นตัว Toyo Open Country RT นะคะ ตัว RT นะคะ ทางร้านก็ได้มีการจัดจำหน่ายมาสักระยะหนึ่งแล้วเป็นตัวที่ยอดนิยมและขายดีมากๆ ซึ่งด้วยหน้าตาและคุณสมบัติของเขานะคะ หน้าตาทั้งหล่อเท่แบบนี้และคุณสมบัติของเขาเป็นเนื้อยางที่นุ่ม เหมาะกับการที่แบบจะไปลุยโครงสร้างยางก็คือแข็งแรงมากเลยนะคะ อย่างเมื่อวานนี้นะคะ ตัวแนทเองไม่เคยใช้ ไม่เคยใช้รถสไตล์ออฟโรดหรือว่ารถยกสูงนะ ที่ใส่ยางประมาณนี้แล้วมีการทดสอบที่ใช้ทางลาดเอียง สี่สิบห้า องศาตอนแรกก็คือกลัวมาก กลัวใจแปลว่าเอ๊ะเราจะขับได้หรือเปล่า แต่ว่าด้วยสมรรถนะรถที่ดีนะคะ แล้วด้วยตัวยางที่ดีก็ทำให้เราขับไปได้อย่างสบายใจ แล้วก็มันก็จะมีตัวที่เป็นทางชันมากๆเลยนะคะ ที่ต้องตะกุยหินขึ้นไป ตรงนี้ก็ตอนแรกไม่มีความมั่นใจเลยค่ะ ว่าจะทำได้ไหม แต่ปรากฏว่าก็ทำได้นะคะ เป็นการขับที่ชิลมากเลยค่ะ ตัวถัดมาค่ะ ตัว Isuzu ตัวสูงนะคะ เป็นรถที่ยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะใช้ยางนะคะเอ่อ เอ ที ค่ะ ในรุ่น เอ ที ค่ะ ในล้อแม็กเดิมนะคะ ขอบ สิบแปด สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะ ยางโตโยตัวนี้ออกตัวเป็น Made in Japan นะคะ ตัวหนังสือดำเขาเนี่ยจะจะเป็นตัวหนังสือดำนะคะ ตัวหนังสือขาวไม่มี เพราะทางญี่ปุ่นเขาให้เหตุผลว่าคือถ้าเกิดว่ามันเป็นขาว ลองมองทั่วไปในท้องถนนเนี่ย มันก็จะไม่ได้มีตัวหนังสือขาว มันก็จะเป็นขาวๆเหลืองๆ มีความดำมันดูอาจจะ ไม่สะอาดสดใสนะคะ เขาก็เลยแก้ปัญหาไปเลยค่ะว่าเป็นตัวหนังสือดำไปเลยนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะก็คือตัว โตโย อาร์ ที ขอบ สิบแปด นะคะ ที่ติดตั้งในมิตซูค่ะ ไททันตัวสูงนะคะ โอ้ยแดดร้อนมากเลยอะ <laughs> กลับไปน่าจะไหม้หรือเปล่า ตัวนี้นะคะเอ่อก็เป็นในไซส์ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด เช่นกันค่ะ แล้วก็รถทั้งหมด ห้า คันที่เอามาให้ทดสอบวันนี้นะคะเอ่อเมื่อวานและวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในไซส์ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ทั้งหมด ติดตั้งอยู่กับล้อเดิมนะคะ ใส่ออกมาแล้วแต่ละแต่ละคันก็คือจะมีความหล่อลงตัวทุกคนทุกคัน เอ้ย ไม่ใช่ มันเป็นรถทุกคันเลยนะคะ โอเค แล้วถ้าเกิดว่าชอบอันไหนถูกใจตัวไหนก็เป็น wish list ของท่านเอาไว้นะคะ อืม เขาถ่ายพร้อมอะไรวะเขาถ่ายรูปรวม
อยู่ข้างบนก็จะได้ มันจะเห็น
เออ ไม่เป็นไร ถ่ายเลย พร้อมเลย ต่อไปนะคะ วันนี้ค่ะจะเป็นโอกาสของเราแล้วค่ะ ที่จะได้ไปลองทดสอบยาง Toyo เอ ที สาม ค่ะ น่าจะได้เป็นคันนี้ค่ะ Fortuner ค่ะ ใส่ไซส์ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมกันค่ะ อืม ออกตัวแล้ว
อันนี้เราจะวิ่ง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะวิ่งเป็นลูกรังกรวดเรียบ
ห้าสิบ
ครับ
เราห้าสิบไปเลย
ครับ สังเกตเนื้อยางที่ เม็ดหินที่ติดติดเนื้อยางจะไม่ค่อยมีจะมากระเด็นที่ซุ้มตัวรถนะครับ
อืม
ครับผมแล้วตอนนี้เราจะวิ่ง แปดสิบ กิโลเมตรครับ แล้วก็วิ่งตรงไปชิดซ้ายเป็นลูกรังเรียบเป็นพื้นคอนกรีตเรียบครับ เกตของเส้นรอยต่อถนนเสียงจะไม่ค่อยมี
อ่ารอยต่อถนนคือเนียนกริบค่ะ
ครับ
อุ้ยร้อยแล้วอะ
คันที่สองผ่านจุดสตาร์ทมาหรือยังครับ อันนี้เป็นเส้นทางของ ถนนเรียบ
ค่ะ
โค้งซ้ายขวาสังเกตของหน้ายางแก้มยางครับ
เฟิร์ม
อันนี้วิ่งตรงทางลักษณะเป็นหลุม มากนะครับ จะดูความนุ่มนวลของแก้มยางครับ ออกขวาไปยูเทิร์นกลับที่ไพลอนครับมาจอดที่เดิม
หลังจากเราได้ทดสอบตัวยาง TOYO Open Country RT ไปแล้วนะคะ ก็ตอกย้ำค่ะในประสิทธิภาพของยางนะคะ ที่ทำได้ดีทั้งในถนน on road และ off road off road ที่มีการลุยอย่างหฤโหดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบทางหินกรวดดินทรายนะคะ หรือว่าจะเป็นทางที่แบบสูงชันที่มีการต้องตะกุยหินตะกุยดินอย่างมากนะคะ ก็คือทำได้ดีมากๆ แม้ว่าจะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้ขับรถสไตล์ออฟโรดแบบนี้เลยนะคะ ถือว่า ขับแล้วมีความมั่นใจสูงค่ะ การขับขี่ดีเยี่ยมค่ะ ตอกย้ำความมั่นใจที่สุดเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราได้ไปลอง test ยางโตโย เอ ที สาม มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะยางโตโยเนี่ย เอ ที สาม อ่ะวันนี้เราได้ทดสอบในสภาพถนนที่มีดินหินที่เป็น ลักษณะขรุขระเยอะ แล้วก็มี test ในพื้นคอนกรีตที่เรียบ แล้วก็จะมีเป็นคอนกรีตที่แบบขรุขระนะคะ มีการได้ใช้ความเร็วค่ะ แล้วก็มีทางที่โค้งค่ะ ดูความเฉียบคมนะคะของตัวหน้ายางนะคะ โอเค ในพื้นหินที่เป็นพื้นหินพื้นดินนะคะ ก็คือทำการตะกุยหินตะกุยดินได้ดีหินไม่ติดร่องยางนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ถัดมาเราได้อยู่บนพื้นคอนกรีตค่ะ พื้นคอนกรีตเรียบนะคะ ตัวนี้ก็ทำได้ดีเนื้อยางคือนุ่มเงียบเลยค่ะ ดีมากสำหรับยางสไตล์ เอ ที นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ เราได้ลองตัวพื้นคอนกรีตค่ะ ที่มีลักษณะขรุขระนะคะ ตัวนี้ก็คือการสั่นสะเทือนของคอนกรีตนะคะ ก็มีไม่ได้มากเท่ากับตัวยาง เอ ที ตัวอื่นๆในท้องตลาดนะคะ แล้วก็ตัวถัดมาเราได้ลองเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเอ่อมีเข้าโค้งเยอะหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้ ตัวนี้ก็คือจะดูลักษณะการเปลี่ยนเลนสัมผัสหน้ายางเข้าโค้งนะคะ คือก็ทำได้ดีค่ะ แล้วถ้าเกิดทุกคนมีคำถามค่ะว่ายางอ่ะ อาร์ ที กับ เอ ที อ่ะเราจะเลือกใช้ตัวไหนดี ยางตัว Toyo อาร์ ที นะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่เน้นลุยค่ะ อยากแต่งหล่อ แต่งแนวแบบว่าออฟโรดตัวหนังสือขาวนะคะ ตัวนี้ค่ะก็คือตอบโจทย์กับคุณลูกค้าเข้าแคมป์เข้าป่าไปเที่ยวบ่อยๆ ต้องการลักษณะที่ใช้ความดุดัน ใช้งานรถแบบดุดันนะคะ ก็คือตัวนี้ตอบโจทย์ไม่ว่าคุณจะใช้งานแบบว่าเออรถดีเนี่ยยางก็ต้องดีด้วยให้มันแบบว่าสอดคล้องกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่า เอ ที สาม เนี่ยเหมาะกับใครก็เหมาะกับคนที่ใช้งานรถทั่วไปในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะแล้วต้องการความแบบว่าแข็งแกร่งขับรถได้ในทุกสภาวะถนนไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบถนนขรุขระนะคะ all terrain นะคะก็คือเลือกใช้ตัวนี้ค่ะคือใช้ในเมืองเสียงก็ไม่ได้ดังมากนะคะคือเสียงเขาถือว่าเงียบในสไตล์ยาง เอ ที เลยถ้าเกิดว่าใครจะไปลุยนะคะเมื่อกี้คือแบบหินเละๆหินแบบกรวดใหญ่เหมือนกันนะก็คือทำได้ดีตะกุยได้ดีไม่มีลื่นไม่มีแวบเลยค่ะโอเคแล้วก็ขอฝากเอาไว้นะคะยางตัวโตโยทั้งสองตัวนี้ค่ะเลือกใช้ให้ตามความเหมาะสมของคุณลูกค้านะคะและยังไงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะและจะพยายาม สร้างผลงานดีๆนำข้อมูลสาระดีๆ มาฝากคุณผู้ชมทุกคนและคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ยังไงก็ฝากช่องน้อยๆช่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ